สวัสดีคนดูทุกคนเลยค่ะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่องวิมานหนาม ภาพยนตร์ไทยแนวดราม่า thriller ที่ได้ค่ายหนังดังสองค่าย อย่าง จี ดี เอช และใจสตูดิโอ ซึ่งได้จับมือกันทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ โดยเรื่องราวของหนังนะก็จะมีอยู่ว่าบ้านสวนทุเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งมันควรจะกลายเป็นวิมานแห่งความรักของชายหนุ่มสองคนที่รักใคร่ชอบพอกัน แต่ทว่าสวนทุเรียนแห่งนี้กลับถูกช่วงชิงไปด้วยกฎหมายค่ะ นั่นเลยทำให้การปกป้องและการทำลายเนี่ยเริ่มต้นขึ้น จนนำไปสู่เรื่องราวชีวิต และความรักสุดดราม่าเคล้าน้ำตา ที่ชวนผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ และใครที่ยังไม่มีเวลาดูหนังเต็มเรื่องนะคะ ก็สามารถรับชมสปอยตอนเดียวจบได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ภาคเหนือของเมืองไทยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ภายใต้สวนทุเรียนอันแสนเงียบสงบ ซึ่งสวนทุเรียนแห่งนี้มีชื่อของเสกเป็นเจ้าของ ซึ่งเสกเนี่ยเขาก็เป็น แอล จี บี ที คิว และอยู่กินกันกับทองคำ หนุ่มน้อยหน้าสวยหวานใจของเสก ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ชีวิตชาวสวนมาเรื่อยๆ มานานกว่า ห้า ปีแล้ว ตกดึกคืนหนึ่งที่ทั้งสองกำลังผสมเกสรให้กับต้นทุเรียน เสกก็ได้เจอเข้ากับดอกทุเรียน ซึ่งมันเป็นดอกแรกของปี จึงได้นำมันมาทำเป็นช่อดอกไม้ให้กับทองคำ และก็ถือโอกาสนี้ขอทองคำแต่งงาน ซึ่งทองคำก็รับปากว่าจะแต่งงานด้วย ซึ่งก่อนที่พ่อของเสกจะเสียชีวิตไปเนี่ย พ่อได้เอาที่ดินไปจำนองไว้ และก็ด้วยความขยันของทั้งคู่ ทำให้สามารถโปะหนี้หมดด้วยเวลาที่ไม่นานนัก ทั้งสองเลยจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้แก่กัน นั่นก็คือการเข้าพิธีแต่งงานในเร็วๆนี้ แต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ เพราะในขณะที่เสกกำลังผสมต้นทุเรียนตามปกติ เขาก็เกิดพลาดท่าตกจากต้นทุเรียน หัวกระแทกกับต้นไม้ จนสลบนิ่งอยู่ที่พื้น ซึ่งทองคำเนี่ยก็มาพบเสกพอดี จึงได้รีบพากันส่งโรงพยาบาล แต่อาการของเสกเนี่ยหนักมาก เพราะว่ามีเลือดคลั่งในสมอง ทางโรงพยาบาลเลยต้องทำการผ่าตัดทางสมอง ซึ่งจำเป็นต้องมีญาติมาเซ็นยินยอม เพราะทองคำเนี่ยต่อให้เป็นคนรัก แต่ก็ไม่ใช่คนรักตามใบทะเบียน เพราะกฎหมายไม่ได้ครอบคลุมให้ผู้เป็น แอล จี บี ที คิว สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทองคำจึงได้โทรไปหาแม่ของเสก ทางด้านแม่ของเสกที่อาศัยอยู่บนยอดดอย ที่พอรู้ข่าว แม่ก็ได้ให้คนรับใช้ส่วนตัวอย่างหมู ขับรถไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะเซ็นยินยอม แต่ด้วยเพราะระยะทางที่ไกล จึงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง เส้นทางก็ทุลักทุเล ส่งผลให้มอเตอร์ไซค์ที่หมูขับ พาแม่ซ้อนท้ายมานั้นคว่ำ จนสุดท้ายก็ไม่สามารถไปเซ็นได้ทัน เสกที่ทนอาการบาดเจ็บไม่ไหว จึงได้เสียชีวิตในที่สุด ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าแม่ของเสกได้แสดงความเสียใจเป็นอย่างมากเกี่ยวกับลูกชายที่ด่วนจากไป และในขณะที่ทุกคนกำลังจะทำการปิดโลงศพ หมูที่แกล้งทำเป็นร้องไห้ จึงได้หยิบแหวนจากนิ้วมือเสกเอาไปใส่ให้แม่ ทำเอาทองคำรู้สึกโกรธในใจนิดๆ เพราะว่าแหวนนั้นเนี่ยเป็นของขวัญที่ทองคำซื้อให้เสก แต่เพราะว่าเป็นแม่ของเสก ทองคำก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป ทางด้านแม่ของเสกแกก็บ่นว่าแกคิดถึงเสกเลยขอทองคำเนี่ยว่าอยากจะไปนอนที่สวนทุเรียนสักคืนอย่างน้อยไม่ได้เจอลูกชายเป็นคนเจอเป็นผีก็ยังดีแม่ที่อยู่ในอาการเสียใจมากจนทองคำรู้สึกสงสารเลยรับปากว่าจะพาไปพักที่สวนทุเรียนหนึ่งคืนแท้จริงแล้วทั้งแม่และหมูมีแผนการบางอย่างที่ทองคำเองก็ยังไม่รู้ตัวแผนร้ายของแม่แสงได้เริ่มขึ้นหลังจากที่ได้เห็นความใหญ่โตของสวนทุเรียนทำให้ใจบังเกิดเป็นความโลภแม่ได้พยายามอ้อนทองคำให้หาเตียงนอนให้จะได้นอนสบายๆหน่อยเพราะแม่เนี่ยนอนแต่พื้นไม้มานานมากแล้วซึ่งทองคำก็ได้ให้แม่นอนเตียงที่เป็นของเขากับเสกจากนั้นแม่ก็เริ่มตีบทเศร้าบอกว่าอยากนอนบนเตียงที่เสกลูกชายของเธอเนี่ยเคยนอนแบบนี้ไปนานๆเพื่อให้เหมือนมีลูกชายอยู่ด้วยตลอดเวลาพอแม่เริ่มพูดแบบนั้นทองคำก็รู้สึกเอะใจจึงย้ำถามแม่ไปว่าตกลงแม่จะนอนแค่คืนเดียวใช่ไหมแม่แสงก็ไม่ตอบแต่ได้ถามทองคำกลับว่าแล้วโฉนดทุเรียนทั้งหมดที่เป็นชื่อของเสกรวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยหรือเปล่าทองคำก็ตอบว่าใช่แต่ภายในใจทองคำเนี่ยเริ่มตะขิดตะขวงใจแล้วเพราะตามกฎหมายถ้าหากเสกไม่มีภรรยามรดกทั้งหมดเนี่ยจะถูกโอนเป็นของพ่อกับแม่ทันทีและยิ่งพอพ่อเสียไปแล้วดังนั้นแม่เนี่ยแหละคือทายาทตามกฎหมายที่แท้จริงซึ่งทองคำตามกฎหมายแล้วเป็นแค่คนรู้จักหรือแค่เพื่อนเท่านั้นโมเองก็เลยออกลายคนโลภไม่น้อยหน้าเพราะโมเองก็เป็นลูกเลี้ยงของแม่ดังนั้นถ้าหากแม่ตายเธอก็จะได้สวนและบ้านหลังนี้ไปครองแบบฟรีๆแต่ตามกฎหมายจริงๆนั้นทำไม่ได้เว้นแต่แม่จะเซ็นให้เองแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายวันมากแม่ที่ติดใจกับบ้านใหม่จึงขออยู่ต่อเพราะว่ามันเป็นบ้านของลูกชายเธอซึ่งทองคำก็ได้พยายามกล่อมว่าสวนทุเรียนแห่งนี้เป็นของเสกและทองคำที่ได้สร้างร่วมกันมาเลยอยากให้แม่เนี่ยเซ็นคืนให้กับเขาแต่ว่าแม่แสงก็ไม่ยอมและด้วยแรงยุของหมูที่อยากจะได้ที่นี่อยู่แล้วด้วยทองคำเห็นท่าจะไม่ดีแน่จึงได้รวบรวมหลักฐานเพื่อไปฟ้องศาลซึ่งหวังให้ศาลเมตตาแต่ศาลก็ว่าตามกฎหมายโดยการยกที่ดินนี้เป็นของแม่แสงแม่ของเสกตามเดิมทางด้านทองคำพอเห็นว่าสู้ตามช่องกฎหมายไม่สำเร็จจึงได้ตัดสินใจเข้าไปขอขมาแม่แสงที่บ้านสวนทุเรียนว่าขออยู่ที่สวนแห่งนี้ต่อได้ไหมเพราะเขาไม่มีที่จะไปแล้วและเขาจะช่วยงานดูแลผลผลิตในสวนส่งขายให้เกิดเป็นรายได้มาให้แม่แสงจนแม่แสงที่เหมือนจะเคลิ้มตามก็บอกว่าอยู่ได้ตามสบายเพราะถือว่าเป็นคนกันเองแต่หมูนั้นก็ยุไม่เลิกว่าอย่าไปยอมให้ทองคำมันกลับมาเด็ดขาดแม่เห็นหมูอารมณ์ขึ้นจึงบอกกับทองคำว่าเขาทำไม่ดีกับหมูในตอนขึ้นลงขึ้นศาลไว้เยอะเลยบอกให้ทองคำเนี่ยขอขมาหมูซะเรื่องจะได้จบจบทองคำจึงก้มกราบไปที่เท้าหมูซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่แต่ภายในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยไฟแค้นที่พร้อมทำให้ทุกอย่างมอดไหม้เป็นจุนหมูที่เห็นทองคำกราบตนเองก็รู้สึกแปลกๆจึงได้ดึงเท้าขึ้นมาเหนือหัวเหมือนไม่รับไหว้และในที่สุดทองคำก็ได้กลับมาอยู่ในบ้านนี้อีกครั้งคืนนั้นหมูก็ได้ตำหนิแม่ว่าแม่ไปใจดีกับทองคำมันทำไม มันดูเป็นคนไม่น่าไว้ใจเลยนะแม่ ซึ่งแม่ก็ให้เหตุผลให้มันอยู่ดีแล้ว เพราะถ้าไล่ไปใครจะทำสวนทุเรียนแทน ใช้งานมันก่อนแล้วค่อยไล่ไปก็ยังไม่สายจริงไหม ด้วยความกลัวว่าทองคำจะทำร้าย หมูจึงได้ติดต่อหาจิงนะ ที่เป็นน้องชายของตัวเอง มาเรียนรู้งานที่สวนทุเรียน และหวังว่าสักวันถ้าหากน้องตัวเองทำเป็นหมดทุกอย่างแล้ว จึงค่อยถีบสายไล่ส่งทองคำมันออกไปจากสวน จิงนะมาวันแรกก็ได้ออกลายเลยด้วยการไปแย่งมุ้งของทองคำและปล่อยให้ทองคำเนี่ยโดนยุงกัดตากฝนตากลม ซึ่งทองคำก็ทนไม่ไหวเลยขอเข้าไปนอนกับจิงนะด้วย ซึ่งจิงนะก็ตอบตกลง แต่พอนอนไปนอนมาทองคำก็สะดุ้งตื่น เพราะเหมือนมีมือคนเนี่ยมาแตะบริเวณหน้าอกของตัวเอง ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นก็คือมือของจิงนะ แต่ด้วยความรักเดียวใจเดียวของทองคำเขาจึงได้ลุกหนีไปนอนในรถ ในเช้าวันต่อมาปฏิบัติการเอาใจแม่ยายของทองคำจึงได้เริ่มขึ้น ทองคำพยายามทำดีกับแม่แสง และดูแลแม่แสงพร้อมเอาใจใส่เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการพาชมสวนทุเรียน การพาไปเที่ยว หรือว่าพาไปโรงพยาบาล เพื่อหาหมอรักษา ดูแลตอนแม่แสงทำกายภาพบำบัดเปลี่ยนรถวีลแชร์คันใหม่ให้แม่แสงอีก โดยมีหมูที่คอยเข็นรถแม่ตามมาอยู่อย่างเงียบๆอย่างไม่พอใจ การเอาคืนของลูกที่ถูกเก็บมาเลี้ยงอย่างหมูจึงได้เริ่มต้นขึ้น ในช่วงหัวค่ำของวันนั้น หมูจึงได้แกล้งอาบน้ำนานๆ ในตอนที่แม่แสงฉี่ราดอยู่บนเตียง และตะโกนเรียกหมูเท่าไหร่ หมูก็ไม่ขานรับ ทางด้านทองคำพอเห็นว่าแม่เรียกหมูเสียงดัง จึงได้เข้าไปดูแม่ และเห็นว่าแม่แสงเนี่ยฉี่แตกอยู่บนเตียงนอน ตามภาษาคนแก่ที่เดินไม่ได้ ซึ่งทองคำเลยอาสาจะเช็ดให้ แต่แม่เนี่ยก็ไม่เอา เพราะคงเขินที่ต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยเรื่องส่วนตัวของผู้หญิง จึงได้พยายามเรียกหาแต่หมูอย่างสุดพลังอีกครั้ง ทองคำที่ทนเห็นแม่เป็นอย่างนั้นไม่ไหว จึงเดินไปเคาะประตูเรียกหมูที่อยู่ในห้องน้ำซึ่งภายในห้องน้ำก็พบว่าหมูเนี่ยกำลังแกล้งฉีดน้ำเล่นอยู่ด้วยความสะใจ พอเธอเปิดประตูออกมาก็พูดเหน็บใส่ทองคำไปว่า คนที่จะได้รับความรักจากแม่คือตัวเธอคนเดียวเท่านั้น ทองคำที่ก็ปากแซบไม่แพ้กัน จึงได้บอกไปว่าเขาอาจจะเป็นแค่ลูกเขย แต่คนที่ถูกเก็บมาเลี้ยงให้เป็นคนใช้ส่วนตัวเนี่ยก็คงจะหวังได้ที่นี่อยู่เหมือนกันสินะ แต่ตามกฎหมายยังไงก็ไม่ได้หรอก เพราะเธอมันก็แค่ลูกเลี้ยงทำเอาหมูเนี่ยน้ำตาคลอ แล้วก็รีบวิ่งไปหาแม่แสงทันที ในเช้าวันต่อมาทองคำได้สอนจิงนะ เกี่ยวกับการเปิดน้ำและการดูแลสวนทุเรียนเบื้องต้น และก็ได้สอนจิงนะว่าถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไป ต้นทุเรียนจะสลัดลูกจนลูกตกลงมาไวจนเสียหายหมดนั่นก็เป็นคำสอนของเสกทำเอาจิงนะไม่พอใจอย่างมากที่ทองคำเนี่ยไม่ว่าจะสอนอะไรก็จะพูดแต่ชื่อเสกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ จิงนะเลยถามทองคำไปว่าเขารักมึงแค่ไหน ซึ่งทองคำก็ได้ย้อนกลับไปเจ็บๆว่าเขารักกูเทียบเท่ากับต้นทุเรียนทุกต้น ใบทุเรียนทั้งหมดในส่วนนี้เลย จิงนะที่อารมณ์เริ่มขึ้น หรือจะด้วยความหึงหวง จึงได้ตะโกนกลับไปว่านี่มึงก็เชื่อเขาไปหมดเลยเนาะและจิงนะก็เดินจากไป แต่หลังจากนั้นอยู่ๆจิงนะก็ดิ้นพล่านไปกับพื้นเหมือนถูกตัวอะไรกัดทองคำเลยบอกให้จิงนะเนี่ยถอดเสื้อออก และจะเอาน้ำเกลือมาทาให้ ซึ่งจิงนะก็ยอมทำตามแต่โดยดี จากนั้นทองคำก็ขอร้องให้จิงนะเล่าเรื่องหมูให้เขาฟังหน่อย เพื่อเก็บเป็นข้อมูลในการแก้แค้นเอาคืน แต่จิงนะก็ปฏิเสธ ทองคำก็เลยเอามือไปลูบที่เป้าของจิงนะ และบอกว่างั้นเรามาแลกกัน ซึ่งทำให้จิงนะเนี่ยเริ่มคอยตาม ก่อนที่จะได้สติแล้วก็ผลักทองคำออกแล้วก็วิ่งหนีไป ทางด้านทองคำที่พยายามตามหาร่องรอยที่บ้านเก่าของแม่แสงที่อาศัยอยู่กับหมูก่อนหน้านี้จนได้ไปเจอกับดอกกระหล่ำที่หน้าตาดูคล้ายกับช่อดอกทุเรียนที่เขานั้นเคยได้จากเสกทำให้ทองคำรู้ได้ทันทีว่าเสกนั้นเคยมีอะไรกันกับหมูและเคยขอหมูแต่งงานแบบเดียวกับเขามาแล้วขณะที่ทองคำกำลังจุดธูปไหว้รูปของเสกก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมูเดินมาพอดีทั้งคู่เลยจุดธูปไหว้เสกพร้อมกันซึ่งหมูก็ยังแขวะทองคำไม่เลิกว่าพี่เสกเนี่ยแกก็ชอบให้ของขวัญเป็นดอกกระหล่ำปีทุกทีนั่นแหละจนเต็มหลังคาบ้านทองคำที่ปากแซบอยู่แล้วจึงได้สวนกลับไปว่าแล้วถ้าเขารักมึงจริงอ่ะทำไมเขาไม่ยอมจดทะเบียนสมรสกับมึงล่ะดอกกระหล่ำเก่าๆอ่ะเป็นพันดอกยังไม่เท่ากับดอกทุเรียนที่กูได้รับจากใจของพี่เสกเลยหมูที่ทนไม่ได้จึงได้แซะกลับไปว่าพี่เสกเขาไม่ได้รักมึงหรอกเขาก็แค่กำลังหลอกมึงให้ไปหาเงินมาไถ่ที่ดินของพ่อและจะเอาเงินมาแต่งงานกับกูต่างหากซึ่งพอพูดจบหมูก็ปักธูปแล้วก็เดินจากไปทองคำที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธจนตัวสั่นแล้วก็ปักธูปกลับหัวให้เสกทันทีซึ่งเป็นการสื่อถึงว่าไม่อโหสิกรรมให้การกระทำของเสกที่หลอกใช้เขานั่นเองจากนั้นทองคำก็เลยไปปรึกษาจิงนะที่ดูเหมือนจะรู้ความจริงระหว่างเสกกับหมูพี่สาวของเขาอยู่แล้วว่าถ้าหากเสกชอบผู้หญิงอยู่แล้วจะมีแฟนเป็นเพศเดียวกันทำไมซึ่งจิงนะก็ตอบตรงๆว่าแฟนผู้หญิงเขาก็เอาไว้ดูแลแม่ส่วนแฟนผู้ชายเขาก็เอาไว้ช่วยหาเงินทองคำที่รับไม่ได้กับความจริงที่เจ็บปวดนี้จึงได้ปลดปล่อยตัวเองตรงเข้าไปหาจิงนะแล้วก็ละเลงเพลงรักกับจิงนะทันทีจากนั้นวันต่อมาทองคำจึงดำเนินการตามแผนต่อไปของเขาคือขอบวชแทนเสกให้กับแม่แสงที่อยากเห็นลูกชายบวชให้มานานแล้วในวันบวชหมูก็เริ่มเห็นจิงนะกับทองคำเนี่ยสนิทสนมใกล้ชิดกันมากขึ้นแถมทองคำยังลุกหนักในขณะที่แม่แสงกำลังมีความสุขอย่างมากที่ทองคำบวชให้ทองคำได้กราบขอแม่ว่าหนูขอเป็นลูกของแม่จะได้ไหมซึ่งแม่แสงก็เคลิ้มแล้วก็ดีใจและรับปากอย่างมีเงื่อนไขว่าถ้าทำรายได้จากสวนทุเรียนสองล้านได้อย่างที่คุยไว้ปีหน้าแม่จะเซ็นยกทุกอย่างให้ทองคำไปเลยนั่นทำให้หมูเนี่ยไม่พอใจและยิ่งแค้นทองคำมากขึ้นไปอีกแบบทวีคูณทางด้านหมูที่ไม่รู้จะระบายความแค้นแบบไหนจึงได้เล่นกับสวนทุเรียนมันเนี่ยแหละในช่วงที่ทองคำกำลังบวชอยู่ที่วัดหมูเลยสั่งให้จิงนะน้องชายเนี่ยเปิดสปริงเกอร์น้ำรดสวนทุเรียนให้มันหมดทุกจุดเพื่อให้ต้นทุเรียนเนี่ยเน่าไปเลยผลผลิตจะได้ไม่ตรงเป้าตามที่ทองคำรับปากกับแม่แสงไว้แม้จิงนะจะมีความรู้สึกดีๆกับทองคำซึ่งพยายามเข้ามาห้ามพี่สาวของตัวเองเอาไว้แล้วแต่ก็ไม่อาจทนคำอ้อนของพี่สาวของตัวเองไว้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดแล้วมาตั้งแต่เด็กจนโตแม้จิงนะจะสงสารทองคำแต่พี่สาวของเธอก็น่าสงสารกว่าจนจิงนะเนี่ยยอมทำตามที่พี่สาวสั่งทางด้านทองคำที่บวชอยู่แต่ก็มีโอกาสกลับมาที่บ้านเป็นครั้งคราวจึงได้ถามจิงนะไปว่าทำไมต้นทุเรียนสลัดลูกเยอะแถมสวนยังดูเปียกตลอดเวลาจิงนะก็โกหกแถไปแบบไม่เนียนซึ่งทองคำก็ได้เก็บความสงสัยไว้ในใจ และได้แอบซุ่มดูในคืนนั้นเองที่สวนทุเรียนตอนกลางคืนจึงได้เห็นจิ่งนะที่กำลังเปิดน้ำแบบจัดเต็มใส่ต้นทุเรียนอยู่ตลอดเวลานั่นเลยทำให้ทองคำเนี่ยต้องรีบไปสึกตั้งแต่วันนั้นเลยและตำหนิจิ่งนะจนมีปากเสียงกันเล็กน้อยก่อนที่ทองคำจะเดินหนีจิ่งนะที่รู้สึกผิดมากและก็ได้เปลี่ยนการดูแลสวนใหม่เป็นแบบที่ทองคำได้สอนตัวเองไว้ทำให้สวนทุเรียนตอนนี้เริ่มกลับมาดูดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่เนื่องจากว่าการสลัดลูกของทุเรียนทำให้ผลผลิตทุเรียนที่พอใช้ได้เนี่ยเหลือเพียงแค่ สามพัน ลูกเท่านั้นจากทุเรียน สี่พัน ลูกที่คำนวณไว้แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมีแต่ต้องแก้ไขเท่านั้นทองคำเลยเข้าไปเจรจากับลงทุเรียนต่างๆเพื่อขายในราคาที่เขารับปากกับแม่แสงไว้ว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้ร่วมสองล้านแต่ก็ไม่มีที่ไหนรับซื้อเลยทางด้านหมูที่กำลังไปงานบั้งไฟเพื่อทำพิธีขอฝนเพื่อให้ตกใส่สวนทุเรียนจะได้ชิบหายไปเลยซึ่งมันก็ได้ผลจนเป็นพายุฝนที่ตกหนักมากทองคำเลยต้องกลับมาที่สวนเป็นการด่วนแต่รถก็ดันมาเสียทำให้เขามาถึงสวนช้าและพายุก็เริ่มหนักขึ้นและทองคำก็มาถึงที่สวนแต่เขาก็ต้องประหลาดใจมากเพราะทุเรียนพวกนั้นเนี่ยมีเชือกฟางผูกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งคนที่ช่วยผูกนั่นก็คือจิ่งนะเพราะเขาอยากจะชดเชยความผิดที่เคยทำไว้กับทองคำเมื่อครั้งก่อนซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ช่วยกันผูกกันจนครบทุกต้นจิ่งนะได้บอกกับทองคำว่าถ้าหากจบงานตนเองเนี่ยจะพาหมูไปจากสวนแห่งนี้ให้เองแต่ทองคำที่รักจิ่งนะไปแล้วเลยบอกว่าถ้าหากเขาได้สวนนี้กลับมาเป็นชื่อของเขาเมื่อไหร่เขาอยากให้จิ่งนะอยู่ช่วยเขาทำสวนที่นี่จิ่งนะรู้สึกดีใจมากและในที่สุดทั้งสองเนี่ยก็ได้มีอะไรกันทางด้านหมูที่ห่วงว่าน้องชายเนี่ยยังไม่กลับเลยเดินออกมาตามหาแล้วก็เห็นว่าจิ่งนะและทองคำที่กำลังนอนหมดแรงหลังจากที่มีอะไรกันเสร็จไปแล้วทำให้หมูโกรธจัดมากๆเพราะคิดว่าทองคำเนี่ยจะแย่งทุกอย่างไปจากตัวของเธอหมูจึงได้ออกอุบายว่าจะพาแม่ไปเที่ยวแต่ที่จริงแล้วเธอจะพาไปอำเภอและได้ขอให้แม่แสงเซ็นรับเธอเป็นลูกอีกคนซึ่งแม่นั้นก็รู้ทันกลอุบายของหมูจึงได้ขับรถเข็นไฟฟ้าหนีไปแต่หมูก็ตามมาทันและขอให้แม่เนี่ยกลับบ้านไปด้วยกันแต่พอกลับมาถึงหมูจึงได้พยายามอ้อนให้แม่เนี่ยเซ็นชื่อมอบบ้านและก็ที่ดินให้กับเธอเพียงแค่ระบุทรัพย์สมบัติและก็เขียนชื่อลงกระดาษมอบให้กับเธอแค่นั้นแต่แม่แสงเนี่ยก็ไม่ยอมและก็ไล่หมูไปหมูที่ทนไม่ไหวจึงได้เข็นแม่ออกไปที่นอกบ้านและบังคับให้แม่เนี่ยนั่งรอทองคำมาพาเข้าบ้านเองละกันแม่แสงโมโหก็เลยไล่หมูออกจากบ้านไปซึ่งหมูก็ไปจริงๆแต่สุดท้ายแล้วแม่ก็ใจอ่อนเพราะความรักและความผูกพันกับเด็กสาวที่เธอเก็บมาเลี้ยงอย่างหมูจึงเซ็นมอบทุกอย่างให้กับหมูพร้อมตะโกนให้หมูเนี่ยกลับมาแต่จังหวะที่แม่พยายามจะหยิบมือถือเพื่อโทรตามให้หมูกลับมาแม่แสงดันพลาดเสียหลักตกหลุมลงไปด้านล่างจนบาดเจ็บหนักหมูพอเห็นแม่ตกเนินก็รีบวิ่งไปช่วยในขณะที่กำลังจะช่วยพอเห็นว่าแม่เซ็นใบมอบอำนาจให้แล้วหมูจึงเปลี่ยนใจไม่ช่วยและก็ปล่อยให้แม่แสงเนี่ยสิ้นใจตายลงไปตรงนั้นทางด้านทองคำและจิ่งนะที่กำลังจะกลับจากสวนเพราะว่าขายทุเรียนได้ตามยอดที่ต้องการและก็ได้มัดจำมาแล้วครึ่งหนึ่งคือหนึ่งล้านบาทเลยว่าจะกลับมาบอกข่าวดีแก่แม่แสงแต่พอมาถึงบ้านก็พบกับรถกู้ภัยขับมารับร่างของแม่แสงออกไปจนได้รู้ว่าแม่แสงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วและก็ได้เขียนมอบที่ดินสวนทุเรียนและบ้านหลังนี้ให้กับหมูไปแล้วด้วยทางด้านหมูหลังจากที่เธอขึ้นครองตำแหน่งเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของสวนทุเรียน ดังนั้นเงินที่พวกทองคำได้มาจากสวนทุเรียนก็ต้องตกเป็นของเธอด้วยเธอจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างหรูหราให้สมกับที่เธอเนี่ยต้องลำบากมาทั้งชีวิตเธอได้นำเงินที่ได้นั้นไปขอแต่งงานกับข้าราชการคนหนึ่งที่เคยได้เจอกันในงานบั้งไฟซึ่งข้าราชการคนนี้เนี่ยก็อยากได้สวนทุเรียนส่วนหมูก็แค่อยากมีหน้ามีตาทางด้านทองคำที่สูญสิ้นทุกอย่างแล้วจึงได้เกือบจะคิดสั้นแต่จิงนะเนี่ยมาห้ามเอาไว้ซึ่งทองคำก็ได้ขอจิงนะแต่งงานซึ่งจิงนะที่รักและก็สงสารทองคำมากจึงตอบตกลงอย่างง่ายดายหลังจากจัดการธุระเรื่องงานแต่งของหมูเสร็จตกดึกคืนนั้นจิงนะและทองคำจึงได้ทำการแอบตัดลูกทุเรียนที่เหลือแต่หมูเนี่ยก็จับได้และไม่ยอมให้ทองคำมันได้อะไรไปทั้งนั้นจึงถีบตะกร้าทุเรียนลงจากรถยนต์จนทุเรียนเนี่ยกลิ้งตกลงไปในน้ำจิงนะที่เห็นพอดีเลยรีบวิ่งเข้าไปเก็บทุเรียนที่หล่นลงน้ำหมูก็ตะโกนสาปส่งน้องชายตัวเองว่าไอ้จิงนะไอ้น้องทรยศขอให้เองเนี่ยชิบหายเหมือนไอ้ทองคำและไอ้เสกจิงนะจึงตะโกนสวนกลับไปว่าจะเล่นกันให้ถึงตายแบบที่พี่ทำกับพี่เสกเลยหรือไงพอพูดจบจิงนะก็ลงไปในน้ำไล่เก็บทุเรียนทุกลูกทองคำที่ยินแบบนั้นจึงได้ถามหมูเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับพี่เสกซึ่งวันนั้นหมูที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พาแม่แสงไปโรงพยาบาลในตอนที่ต้องรีบไปเซ็นชื่อรองรับใบอนุญาตให้หมอผ่าตัดสมองช่วยเสกแต่หมูเนี่ยตั้งใจแกล้งขี่รถล้มทำให้แม่แสงไปเซ็นรับรองไม่ทันจนเสกเนี่ยตายไปและเล่าความจริงให้ทองคำรู้อีกว่าหมูนั้นคบกับพี่เสกมาตลอดสิบปีเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิมแต่ดันมีไอ้ผิดเพศที่ไหนไม่รู้จะมาทำให้แผนของเธอน่ะพังแล้ววันนี้เธอได้ทุกอย่างมาครอบครองสมใจเธอแล้วทองคำที่ได้ยินแบบนั้นจึงตะโกนด่ากลับไปว่าถ้ากูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องได้ด้วยความโมโหทองคำเลยไล่ฟันทุเรียนจนร่วงไปทั่วหมูเลยคว้าลูกทุเรียนเนี่ยเขวี้ยงใส่หัวของทองคำทองคำก็สู้กลับด้วยลูกทุเรียนเช่นกันจนทั้งคู่เนี่ยสะบักสะบอมทั้งสองฝ่ายหมูก็ไม่หยุดที่จะทับถมทองคำซ้ำไปอีกว่าต่อให้แกฟันทุเรียนทิ้งหมดแกก็ไม่มีวันได้สวนนี้ไปหรอกเพราะมันเป็นของกูทั้งหมดเพราะมึงเนี่ยไม่ใช่ลูกของตระกูลนี้ทองคำที่เลือดขึ้นหน้าเลยจับหมูไว้กับต้นทุเรียนถ้าหากกูไม่ได้อย่างน้อยลูกกูได้ก็ยังดีทองคำขึ้นถกกางเกงขึ้นและเตรียมที่จะข่มขืนหมูให้ตั้งครรภ์จนหมูเนี่ยได้หลุดปากออกมาว่าพี่เสกเขาไม่เคยรักกูเลยสักนิดเพราะพี่เสกเนี่ยมีใจให้แต่มึงคำพูดเหล่านั้นทำให้ทองคำเนี่ยชะงักไปสักครู่และฉากก็ย้อนกลับไปในตอนที่เสกพยายามให้เงินกับหมูเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะตอนนี้เนี่ยพี่เสกก็มีคนรักใหม่แล้วนั่นก็คือทองคำแม้ว่าหมูจะพยายามอ้อนวอนแต่เสกก็ยืนยันให้หมูเนี่ยไปอยู่ที่อื่นซะจนเมื่อหมูหยิบเงินออกมาดูก็เห็นว่าเป็นเงินที่น้อยมากต่างจากที่เสกเคยรับปากว่าจะหลอกแดกทองคำเพื่อให้เธอเนี่ยได้ใช้จ่ายและทำให้ครอบครัวมีอันจะกินแต่กลายเป็นว่าเสกเนี่ยกลับตกหลุมรักทองคำเข้าจริงๆแล้วก็เลยจะทิ้งเธอไปด้วยความโกรธหมูจึงเริ่มลงมือทำร้ายเสกจนเสกโมโหและทำร้ายกลับแล้วก็ไล่หมูไป แล้วเสกก็ขึ้นรถกระบะมาที่สวนทุเรียนเพื่อมาหาทองคำคนรักตัวจริงของเขาในคืนนั้นเอง เมื่อได้ยินเรื่องที่หมูเล่า ทองคำก็เริ่มรู้สึกเห็นใจในชะตากรรมของหมูที่ถูกเสกทำร้ายให้เจ็บช้ำจึงตัดสินใจไม่ทำร้ายเธอและยอมยกที่ดินผืนนี้ให้เป็นของหมูแต่โดยดีเพื่อเป็นการไถ่บาปแทนสิ่งที่เสกทำไว้กับหมูทั้งการหลอกคบกับหมูเพื่อให้อยู่ดูแลแม่ส่วนตัวเสกกลับมาคบอยู่กับเขาแต่นึกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายทันใดนั้นเองสามีของหมูที่นอนอยู่บนบ้านก็ลอบเข้ามาที่ด้านหลังรัดคอของทองคำด้วยเชือกจนเขาใกล้จะขาดใจตายแต่แล้วจู่ๆจิงนะก็เข้ามาช่วยโดยใช้เครื่องพ่นยาฉีดใส่สามีของหมูจนตาของเขาเนี่ยมองไม่เห็นแล้วจิงนะก็ตรงเข้ามาช่วยทองคำที่เกือบจะหมดลมหายใจแต่แล้วสามีของหมูได้คว้ามีดขึ้นมาฟันซ้ายฟันขวาจนไปปาดเข้าที่คอของจิงนะเข้าเต็มๆแล้วน้องชายของหมูก็เสียชีวิตค่ะที่ทองคำและหมูเสียใจมากที่ต้องสูญเสียคนที่ทั้งสองรักไปพอสามีของหมูได้สติก็วิ่งขึ้นบ้านคว้าเอาเงินสินสอดทั้งหมดรีบขับรถหนีออกไปจากบ้านปล่อยให้ทองคำและหมูต้องนอนร้องไห้เห็นคนที่รักตายไปต่อหน้าต่อตาอีกครั้งจากนั้นตำรวจจึงได้เชิญทองคำไปให้ปากคำแต่เรื่องเกิดจากผู้ก่อเหตุเป็นสามีของหมูทองคำเลยไม่มีความผิดเลยปล่อยตัวไปหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ทองคำจึงได้ขับรถยนต์ของเสกซึ่งเป็นสมบัติติดตัวชิ้นสุดท้ายออกจากสวนและปล่อยให้หมูได้สวนนี้ไปครองแล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะหากใครที่ชื่นชอบการสปอยของทางช่องเรานะคะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ